สสสเนี่ยเป็นนวัตกรรมทางสังคม Social Innovation เนี่ยเรื่องใหญ่ที่สุดของมนุษย์เนี่ยคือการอยู่ร่วมกัน อย่างสมดุล
เรามีพรบสสส ความคาดหวังสูงมากครับสสสมีหน้าที่สนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพ
เรื่องเหล้าบุหรี่ถ้ามาให้สุขศึกษาอย่างเดียวเนี่ยมันแก้ไม่ได้หรอกก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการทางสังคมขึ้นมา
ช่วงตั้งต้นเนี่ยสสสก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพและสังคมในประเทศไทยเลยครับ
ที่จริงความเป็นอิสระเนี่ยมันดี ทำให้คนคิดได้เริ่มได้เองอะไรได้เอง
คือสสสก็เป็นอะไรที่เป็นนวัตกรรมมากแต่ขณะเดียวกันสังคมไทยก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะเคลื่อนไปพร้อมกับมัน
สสสเนี่ยไม่ได้ทำงานด้วยตัวของสสสเองต้องทำงานผ่าน ภาคีเครือข่ายผ่านองค์กรพันธมิตรต่างๆ
ภาคีเนี่ยคือหัวใจของความสำเร็จของสสสเลยนะครับตรงจุดนี้คือหัวใจของการที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริงครับ
สสสเนี่ยยอดเยี่ยมมากในการ ประสานรวบรวมเครือข่ายทางด้านต่างๆที่เป็นภารกิจหลักภารกิจรองของสสสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาอยู่ภายใต้อุดมการณ์เป้าหมายเดียวกัน
มันไม่ใช่แค่การสร้างเสริมสุขภาพอย่างเดียวครับแต่มันคือการสร้างภาคีขนาดใหญ่ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมเนี่ยหลายๆกลุ่มแล้วไม่ใช่แค่การสร้างเสริมสุขภาพอะครับเป็นเรื่องทางสังคมด้วยเป็นเรื่องการสร้างภาคีเครือข่ายน่าจะไม่มีองค์กรใดในประเทศเราที่มีภาคีเยอะเท่าสสส
คนเหล่านี้ เดินเข้ามาที่สสส.ได้นะคะ มาเสนอโครงการมาทำงานเพื่อที่จะให้ดอกไม้ดอกเล็กๆมันเติบโตแล้วก็งอกงามเป็นความสวยงามของสังคม
ตอนนี้ก็ต้องถือว่าสสสก็เป็นองค์กรที่ เป็นองค์กรสำคัญองค์กรหนึ่งเลยในการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพและสังคมในประเทศไทยครับ
สสสเนี่ยมีความเข้าใจนะในปัญหาและนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คือโจทย์เรื่องปัญหาสุขภาพมันก็คงไม่ได้จบ ตรงกันข้ามเนี่ยมันจะแปรรูปไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะมอนิเตอร์สถานการณ์ต่างๆรวมทั้งสภาพปัจจัยบริบทต่างๆทางสังคมเป็นเงื่อนไขสำคัญที่สสสจะทำงานได้สำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ความท้าทายในโลกยุคใหม่ยุคออนไลน์นะซึ่งเราต้องปรับตัวปรับใจปรับวิธีคิดวิธีทำงานให้ทันต่อสถานการณ์
ผมเชื่อในพลังของคนรุ่นใหม่ว่าจะมีไอเดียแล้วก็มีแง่คิดหรือว่ามี การคิดริเริ่มใหม่ๆที่สามารถ มาเป็นพลังหนึ่งได้สสเติมไฟให้กับคนรุ่นใหม่ได้
งานที่สสส.ทำเนี่ยมันไม่มีทางจบหรอกมันจะมีนักสูบหน้าใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลามีนักดื่มหน้าใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลานะคะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นงานที่ขวางทางสสส.และเป็นงานที่สสต้องทะลุออกไปให้ได้ไม่เป็นศัตรูกับใคร แต่ทำให้เห็นว่าเรากำลังต่อสู้เพื่ออะไร
ภายใน 4 หรือ 5 ปีข้างหน้านี้ครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในสังคมไทยและก็โลกเนี่ยอย่างมากมายมหาศาลพฤติกรรมผู้บริโภคจะไม่เหมือนเดิม ถ้าสสจะเดินต่อไปได้เนี่ยสสต้อง เป็นองค์กรที่สร้างนวัตกรรมจริงๆ
เมื่อ 20 ปีที่แล้ว สังคมไทยเนี่ยอยู่ใน ลักษณะหนึ่ง generation ต่อ generation เนี่ยนะครับ อันนี้สสอาจจะต้องมาประมวล สังคมไทยใหม่ แล้วก็ดูว่ามิติสุขภาพเนี่ย ต่อไปนี้เราจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นในมิติใดบ้าง
ความที่สสเป็นองค์กรที่คล่องตัวเป็นอิสระต้องลองทบทวนดู ว่าขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยมันยังมีเรื่องอะไรอีก ที่เป็นความติดขัดแล้วสส เข้าไป ริเริ่มให้มันหลุดจากที่ติดขัด
สยังมีบทบาทในการที่จะทำเรื่องอีกหลายๆเรื่องสสก็ต้องไปแสวงหาภาคีเครือข่ายร่วมดำเนินงานนะครับเพื่อให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกัน
ทำยังไงคลายโครงสร้างส่วนกลางให้กระจายอำนาจเรื่องการบริหารจัดการให้ชุมชนท้องถิ่นสามารถลุกขึ้นมาเชื่อมโยงกับภาคีให้เขาเป็นแกนสำคัญ
สสเองจะต้องเป็นหน่วยที่จะต้องจุดประกายการพัฒนาในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยเพื่อไปสู่การยั่งยืนแล้วก็สร้างนวัตกรรมหนุนเสริมภาคีอื่นๆนะครับ
จะต้องมีหลายๆแพลตฟอร์มที่จะให้กลุ่มประชากรกลุ่มต่างๆเนี่ยได้เข้าถึงโอกาสในการสร้างเสริมสุขภาวะมากขึ้น
สสจะต้องมุ่งเน้นไปที่เยาวชนมากยิ่งขึ้นไปลงทุนหรือไปปลุกปั้นสร้างคนตั้งแต่ยังเด็กการไปสร้างรากฐานกลุ่มประชากรคนใหม่มันก็จะทำให้การทำงานในอนาคตของสสสง่ายมาก
ทำยังไงที่จะให้ทางสสสเองเนี่ยช่วยเราในฐานะที่เป็นหน่วยที่สนับสนุนกับพวกเราและเปิดโอกาสให้พวกเราได้ทำงานกับภาคีมาบูรณาการร่วมกันจริงๆโดยเฉพาะในเรื่องของการบูรณาการตั้งแต่ยุทธศาสตร์จังหวัดสู่พื้นที่ปฏิบัติการที่มันเป็นมิติเดียวกันในการที่จะขับเคลื่อนร่วมกัน
สุขภาพของเราเนี่ยมันมีปัจจัยอยู่หลายอย่างทีนี้มันก็จะเกี่ยวกับปัจจัยกำหนดสุขภาพทางด้านสังคมหลายๆอย่างสสน่าจะเป็นองค์กรที่ยืดหยุ่นที่สามารถไปเติมเต็มในหลายๆจุดที่มันมีช่องว่างได้อะค่ะ
ขอบคุณสำหรับสารที่ส่งมาในกล่องนี้นะครับ ช่วงตั้งแต่เราเริ่มจัดงาน 20 ปีนะครับผมได้รับ สารได้รับ ข้อความได้รับการส่งจากหลายๆช่องทางทั้ง สารอย่างนี้แล้วก็ในช่องทางอื่นๆนะครับ มีทั้งความปรารถนาดี ความชื่นชมยินดี และหลาย สารก็ฝากความหวังฝากความคาดหวัง ไว้กับสสส.นะครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ น้องลงไปละ ก็ ในส่วนนี้ครับ ก็คงเป็นหน้าที่ของผมที่ขอใช้ช่วงเวลาสัก10 กว่านาทีข้างหน้านะครับในการพูดถึง ทศวรรษที่3ของสสส.นะครับซึ่ง ทุกคนเองก็ มองไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ ใน 20 ปีที่ผ่านมานะครับ เมื่อตอน งาน 15 ปีสส.เองผมได้เปรียบเปรยว่าสส.เหมือนต้นไม้พันธุ์ใหม่ที่มาปลูกในแผ่นดินไทยนะครับตอนนี้ต้นไม้นั้นก็โตขึ้นเรื่อยๆออกดอกออกผลนะครับอย่างน้อยในหนังสือที่ท่านได้รับอยู่เนี่ยพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในสังคมไทยที่สส.เข้าไปมีส่วน เป็นต้นไม้ของแผ่นดินแล้วก็เป็นต้นไม้ของโลกใบนี้ด้วยนะครับ เราผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาตลอดในเส้นทางนั้นนะครับต้องบอกว่า ก็มีทั้งล้มลุกคลุกคลานมีทั้งเรียนรู้สิ่งที่ไม่ประสบผลแล้วก็เรียนรู้ สิ่งที่เราทำสำเร็จ แต่ไงก็ตามครับตลอดเส้นทางนะครับของระยะเวลาเหล่านั้นเนี่ยเราได้เรียนรู้ตลอดครับแล้วก็เราก็ มีบทเรียนจำนวนมากนะครับ เรา ก็ได้รวบรวมได้เหลียวหลังมอง 20 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เตรียมสังเคราะห์สิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมดเพื่อ มอง 10 ปีข้างหน้าต่อไปสส.ได้ผ่านกระบวนการในการ ตลอดปี 2564 นะครับมีกระบวนการทั้งที่เป็นทางการทั้งเป็นวิชาการทั้งเป็นเรื่องประชาสังคมในหลายๆรูปแบบมากครับในการร่วมกันเดี๋ยวหลัง กลั่นกรองแล้วก็สังเคราะห์สู่เส้นทางข้างหน้านะครับในแนวทางที่ผมอาจจะเล่าให้ท่านฟังสั้นๆต่อไปนะครับ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็น DNA เป็น ทิศทางที่ใช่และก็เลือกให้จะอยู่ต่อนะครับอย่างน้อย วิสัยทัศน์ที่เราพูดถึงทุกคนบนแผ่นดินไทย มีวิถีชีวิตสังคมสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนต่อการมีสุขภาวะที่ดี ส่วนนี้3 keyword นี้นะครับ วิถีชีวิตสังคมสิ่งแวดล้อมยังเป็นแก่นของการสร้างเสริมสุขภาพในยุคปัจจุบันนะครับที่เราจะยึดถือต่อ ด้วยบทของผู้สนับสนุนนะครับสส.ไม่ได้เป็นนักส่งเสริมสุขภาพด้วยตัวเองเท่านั้นเราเป็นผู้สนับสนุนด้วยการ4คำนี้เหมือนกันที่พูดถึงการคำว่าสนับสนุนคือการจุดประกายกระตุ้น สารและเสริมพลัง บุคคลชุมชนและองค์กรทุกภาคส่วนให้มีขีดความสามารถและก็สร้างสรรค์ระบบสังคมที่จะเอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีนะครับ ใน สิ่งที่เรา สังเคราะห์ ถึงทิศทางและเป้าหมาย10 ปีข้างหน้าอาจจะอยู่ในรูปบ้านรูปนี้นะครับ ในบ้านหลังนี้เองอันนี้เปรียบเสมือนเป็นพิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวของ แปลนบ้านที่เราจะ สร้างใน10 ปีข้างหน้านั้นนะครับ จากหลังคาจากข้างบนที่เราพูดถึงเรื่อง วิสัยทัศน์และพันธกิจแล้วนะครับเราก็จะพูดถึงเป้าหมายถึงยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์ที่ทำงานแล้วก็การจัดโครงสร้างแผนและกลไกสนับสนุน จะมีอยู่ในหนังสือเล่มเล็กๆที่ทุกท่านคงได้อยู่ในถุงนะครับลองศึกษาพิมพ์เขียวนี้ดู นะครับ ในสิ่งที่เราจะเดินต่อถ้าถัดจากวิสัยทัศน์ลงมาเนี่ยนะครับ เราพูดถึงเป้าหมาย นะครับ เราสังเคราะห์7เป้าหมายสำคัญซึ่งเป้าหมายนี้คือผลลัพธ์สุขภาพที่เราหวังว่าจะทำให้เกิดอย่างชัดเจนใน10 ปีข้างหน้านะครับบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมานะครับการควบคุมยาสูบ การควบคุมสุราและสิ่งเสพติดนะครับเรื่องของอาหารกับสุขภาวะเรื่องของกิจกรรมทางกายเรื่องความปลอดภัยทางถนนเรื่องของสุขภาพจิตนะครับเรื่องของ มลพิษ จากสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะช่วงปีต้นๆเราอาจจะเน้นมลพิษทางอากาศพวกนี้ก็บางอย่างก็เป็นโจทย์ใหม่ที่ผุดบังเกิดขึ้นมาครับแล้วก็อาจจะเห็น เป้าที่8เป็นปลายเปิดไว้ก็คือเราเรียนรู้ครับว่าในโลกที่หมุนเร็ว ขึ้นทุกทีทุกทีเนี่ย ใน10 ปีข้างหน้าสถานการณ์จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่มากมายแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาอุบัติใหม่เกิดขึ้นนะครับเหมือน ก่อนปี 2019 ไม่มีใครคาดคิดถึงโควิด -19 มาก่อนนะครับ เราจะเฝ้าระวังครับ ใน ทั้ง 7 ด้านบวก1เนี่ย พูดให้ชัดอีกทีเราจะโฟกัสนะครับให้น้ำหนักต่อ7เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญแต่ไม่ได้หมายความว่าเรื่องอื่นๆจะไม่ได้ยุ่งไม่ได้เกี่ยวนะครับเราก็ในเรื่องที่มันพันกันและเกี่ยวข้องกันเนี่ยในปัจจัยเสี่ยงตัวสำคัญเราก็ดูแลอยู่ครับเพียงแต่ว่า7อันนี้จะเป็นจุดโฟกัสจุดที่เราจะเน้นหนักนะครับแล้วก็ สิ่งที่ต้องกำกับอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่งคือเรื่องว่า เหมือนที่อาจารย์ผู้ใหญ่เตือนตอนเช้านะครับหรือพูดถึงว่า สังคมไทยไม่ได้เสมอหน้ากันนะครับเวลาเราจะทำให้ประชากรไทยมี7เรื่องเหล่านี้ดีขึ้นก็ไม่ได้ดูแค่ค่าเฉลี่ยประชากรแต่ต้องดูทุกกลุ่มทุกก้อนโดยเฉพาะกลุ่มที่ อยู่ในความเหลื่อมล้ำนะครับฉะนั้นความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพจะถูกกำกับในทุกงานนะครับที่เราจะช่วยดูแลให้ ผู้ที่ตัวเล็กกว่าผู้ที่ด้อยโอกาสกว่าได้รับผลไม่ต่างจากประชากรโดยเฉลี่ยนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า เราจะโฟกัสนะครับโฟกัสนี่คือจะใช้ทรัพยากร ที่มากกว่าแล้วก็เวลาที่ชัดเจนเนี่ยในเรื่องสำคัญเนี่ยเราก็มีเครื่องมือที่เพิ่มขึ้นในช่วงทศวรรษนี้นะครับเรียกกันว่าห่วงโซ่ผลลัพธ์นะครับ จากการที่มีเป้าของสุขภาพดีนะครับแล้วก็เป้านี้อาจจะเป็น7เรื่องสำคัญเราจะ วิเคราะห์ให้ชัดเจนครับว่าใน7เรื่องนี้อะไรคือ ตัวกำหนดสุขภาพที่สำคัญตัวกำหนดนี้ ใน2เรื่องสำคัญก็คือวิถีชีวิตและพฤติกรรมนะครับอะไร สังคมสิ่งแวดล้อมอะไรที่เป็น ตัวกำหนดสุขภาพที่สำคัญ determinant ที่สำคัญ จากนั้นกำหนดถึงปัจจัยอะไรเล่าที่ทำให้เกิดตัวกำหนดเหล่านั้นนะครับพฤติกรรม ที่ทำร้ายสุขภาพเหล่านี้เองมี สิ่งกำหนดมายังไงนะครับมันอาจอยู่ในระบบบริการอาจจะอยู่ที่นโยบายสาธารณะที่กำหนดกติกาสังคมรอบตัวอาจจะเป็นศักยภาพของชุมชนหรือองค์กรที่เขาอยู่หรืออาจจะเป็นทักษะความรู้เท่าทันอื่นๆนะซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละ ตัวปัจจัยเสี่ยงก็ดีหรือในแต่ละห้วงเวลาก็ดีนะครับ วิเคราะห์ต่อมาว่าเพื่อให้ปัจจัยที่ไปทำให้ กำหนดสุขภาพให้ดีให้เลวนั้นเนี่ย มันต้องใช้มาตรการอะไรบ้าง เราต้องไปขับเคลื่อนให้เกิดอะไรนะครับจึงจะนำไปสู่ ปัจจัยที่ส่งผล ตัวกำหนดสุขภาพดีทำให้ตัวกำหนดสุขภาพที่ดีแล้วก็สุขภาพดีตามลำดับนะครับตรงนั้นเองครับ บทของสสสเองเราจะวิเคราะห์แก็บเหล่านั้นบางเรื่องมีคนทำดีอยู่แล้วบางเรื่องยังขาดนะครับแล้วก็สสเองจะไปสนับสนุนไปจุดประกายกระตุ้นสารหรือเสริมให้เกิดได้นะครับแล้ว กลไกของการบรรลุผลลัพธ์สุขภาพก็จะเดินไปทางนี้นะครับโดยเราจะมีการกำกับที่ชัดเจนครับ ภายใต้บ้านหลังนี้นะครับตรงกลางบ้านเองนอกจากเรื่องของ ยุทธศาสตร์ที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวย้ำเรื่องไตรพลังซึ่งยังคงยึดถืออยู่นะครับเราก็ยังจัดทัพนะครับจัดกองกำลังของแผน ซึ่งเราอาจจะมีผลลัพธ์สุขภาพดูเป็นเชิงประเด็นอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วการจะให้ถึงผลลัพธ์ดังกล่าวเนี่ยบางทีเราต้องมีแผนเชิง พื้นที่นะครับ area base หรือว่าเป็นแผนเชิง setting เชิงกลุ่มองค์กรกลุ่มประชากรจำเพาะหรือแผนเชิงระบบต่างๆครับ ก็จะมีกระบวนการจัดแผนให้สอดคล้องตราบใดที่มันยังตอบสนองต่อห่วงโซ่ผลลัพธ์ดังกล่าวนะครับแล้วภายใต้นั้นเราก็จะมีกลไกสนับสนุนต่างๆซึ่งไม่ได้อยู่ที่เดิมครับจะมีการพัฒนา ไปในโลกที่หมุนเวียนนะครับยกตัวอย่างเรื่องการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและภาคีนะครับซึ่งหลายท่านย้ำว่าเป็นจุดสำคัญมากครับของความสำเร็จของการสร้างสุขภาพนะครับใน ทศวรรษนี้เรามี thaihealth Academy มีสถาบันสร้างเสริมสุขภาพ เป็นหลักเป็นฐานขึ้นนะครับแล้วก็จะขยายงานส่วนนี้ได้กว้างขวางกว่าเดิมเป็นต้นเรามีกลไกการสนับสนุนโครงการที่ มีรูปแบบใหม่ๆเช่นการสนับสนุนทุนร่วมนะฮะมีการ co-investment merge ให้เกิดกองทุนใหม่และอื่นๆอีกหลายวิธีนะครับ ส่วนเรื่องระบบข้อมูลระบบ IT ก็เป็นส่วนสำคัญครับ อย่างที่อาจารย์สมเกียรติเพิ่งพูดถึงนะครับว่าในเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปในทศวรรษหน้าเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุกคามนะครับหรือว่าในเรื่องช่วยเอาเรื่องตัวช่วยก่อนนะครับในลักษณะของโครงสร้างที่เราจะ infrastructure ที่จะใช้ digitalize ให้มันมาช่วยมากขึ้นเนี่ยเราเริ่มมาสัก5ปีแล้วนะครับแล้วทุกท่านจะเห็นชัดขึ้นใน10ปีข้างหน้าต่อไปไม่ว่าจะเราเป็นระบบของ ระบบบริหารโครงการ e-project หรือ e-finance ระบบการเงินที่ต่อไปจะใช้ digital money กันมากขึ้นนะครับหรือ e-learning ต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนของงานเชิงรุก เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนก็มีการเปิดตัว Persona Health อันนี้ว่าไปก็ใช้ AI เหมือนกันนะครับจากที่เรา ผลิตสารสุขภาพผลิตแอปพลิเคชันสุขภาพเครื่องมือ tool ต่างๆตอนนี้รวบรวมกันหลายพันชิ้นเลยนะครับเราเองก็เชิญให้ชวนให้ประชาชนมาใช้แต่เราก็พบว่ามันเยอะแล้วก็ประชาชนเองบางทีก็เลือกไม่ถูกนะครับ AI เราจะ push ครับเราจะผลักนะครับ ด้วยการ matching data เนี่ยนะครับ ให้ความรู้เครื่องมือจำเพาะเข้าไปสู่ บุคคลตามสถานะของเขาเช่นเพศ ชายหญิงอายุช่วงอายุไหนหรือว่าสภาวะสุขภาพเป็นยังไงนะครับจะมี AI กลั่นกรองเชื่อม เริ่มแล้วนะครับตอนนี้แอปพลิเคชันเปิดให้ดาวน์โหลดกันได้แล้วแต่ยัง AI ยังฉลาดได้จำกัดนะครับแล้วจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆใน10ปีข้างหน้านะครับหรือเมื่อกี้เราพูดถึง Big Data Health Information เรากำลัง พยายามจะก้าวไปข้างหน้าครับปีนี้เริ่มแล้วในการที่จะ ดึงเอาพฤติกรรมการกินอาหารของคนไทย แต่ดั้งแต่เดิมเราอาจจะใช้เรื่องของการ survey ใช่ไหมครับการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติของสถาบันวิชาการในการเป็นฐานข้อมูลดูว่า สภาพเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวปัญหาอยู่ตรงไหนนะครับแต่ตอนนี้มันจะช้าไปนะครับเราจะพยายามจะดึง Big Data ที่อยู่ใน การขายการบริโภคอาหารของคนไทยเนี่ยมาใช้ทำนายหรือใช้ประเมิน สถานะของการกินอาหารคนไทยนะครับจากเรื่องอาหารจะขยายไปเรื่องอื่นๆต่อนะครับแล้วก็ Health Information จะถูกใช้เยอะขึ้นรวมทั้ง Health Application ซึ่งขณะนี้เราก็เริ่มผลิตเยอะขึ้นแล้วนะครับ มีข้อมูลวิจัยบางอันชี้ว่าตอนนี้คนชักเชื่อแอปพลิเคชันมากกว่าเชื่อหมอแล้วนะครับ แต่ในสิ่งที่เราเดินไปข้างหน้านะครับก็มีหลายสิ่งที่เมื่อสักครู่ megatrend ก็เตือนอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อข้อมูล มันเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น แล้วก็ผู้รับสารกับผู้ส่งสารก็ merge เป็นคนคนเดียวกันนะครับทุกคนทั้งรับทั้งส่งแล้วก็ทำให้สารเนี่ยจะถูกส่งออกไป กว้างมากแล้วก็ระบบของโซเชียลมีเดียเองก็จะคัดกรองสารที่แต่ละคนต้องการจะเสพ จะป้อนเข้ามาให้เป็นพิเศษนะครับตรงนั้นเองจะทำให้ ทุกคนเนี่ยเริ่มจะมีช่องทางสื่อสารของตัวเองช่องทาง เครือข่ายสังคมของตัวเองแล้วก็บางคนเรียกว่า echo chamber นะครับเหมือนเสียงสะท้อนในกล้องทำให้บางทีเราเองขาดพื้นที่กลางร่วมกันที่จะ ดูรายการเดียวกันแล้ว วิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ทุกคนมี like minded people ของตัวเองนะครับ สิ่งที่เลี่ยงไม่พ้นครับสังคมที่จะแยกขั้วกันมากขึ้น เราเห็นตลอดมาในทศวรรษที่ผ่านปลายทศวรรษที่ผ่านมาแล้วก็คงจะมากขึ้นต่อไปตรงนั้นก็จะเป็นอุปสรรคต่อการที่จะร่วมมือกันทำงานหลายๆอย่างนะครับ fake news น่าจะมากขึ้น เรื่องของปัญหาเก่าอย่างเช่นบูลลี่เนี่ยในเด็กนักเรียน มันก็ปรับเป็น cyberbullying แล้วนะครับ ไม่กี่วันก่อนคนกลุ่มเล็กๆเปิด Clubhouse พูดบางอย่างกระเทือนกันไปทั้งสังคมนะครับ หรือว่า เรื่องของ digital divide ที่ ความเหลื่อมล้ำที่เราพูดถึงข้างต้นเนี่ย อาจจะไม่ได้กำหนดมาจากเรื่องของเศรษฐฐานะหรือว่าการศึกษา อย่างเดิมเท่านั้นอีกต่อไปละนะครับการเข้าถึงดิจิทัลที่ต่างกัน นี่ชัดเจนว่าคนที่มีการเข้าถึงต่างกันเนี่ยแค่เพียงรับสวัสดิการของรัฐก็ต่างกันละนะครับและต่อไป ตรงนี้เองจะเป็นตัวตัดสินของความเหลื่อมล้ำในสังคมไม่น้อยนะครับหรือว่าในปีกของเรื่องของ วิถีชีวิตซึ่งเราก็กดปุ่มกันนี่แหละครับนะครับแล้วก็ วันนี้เองหลายท่านก็ไม่ต้องเดินทางไกลมาที่นี่นะครับทุกคนนั่งอยู่ที่ในห้องของตัวเองนะครับ sedentary พฤติกรรมเหนื่อยนิ่งที่จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเรื่องของ คนเราไม่ใช่แค่อายุยืนนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในคนที่อายุยืนขึ้นขณะเดียวกันในเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมที่เปลี่ยนแปลงเร็วอย่างที่เราพูดกันเนี่ยโลกหมุนเร็วมากเนี่ย generation gap ซึ่งก็ปกติมีอยู่แล้วนะครับจะทวีมากขึ้นนะครับในรั้ว ในหลังคา สำนักงานหนึ่งซึ่งเคยมี clash ระหว่าง2 generation อาจจะ clash กันระหว่าง3หรือ4 generation แล้วก็เข้าใจกันยากขึ้นต่อไปนะครับเพราะว่า ช่องทางสื่อที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ไม่เอื้อซะละเพราะมันเอื้อให้เกิด ทุกคนเข้าไปช่องใครช่องมันสังคมใครสังคมมันนะครับไม่นับเรื่อง climate change ซึ่งก็จะก่อปัญหาอีกมากมายจะมีโลกมีปัญหาจำนวนมากที่โลกจะอยู่ในชะตากรรมร่วมกันนะครับเหมือนโควิดที่ผ่านมาหรือ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกนะครับ งั้น ในการประชุม COP 26 นะครับหรือว่าการประชุมสหประชาชาติเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่2ของอังกฤษนะครับในฐานะเจ้าภาพได้ทรงตรัสในพิธีเปิด ประโยคหนึ่งว่า ไม่มีใครในพวกเราจะมีชีวิตอยู่ชั่วนิรันดร์ เราไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อตัวเอง แต่ทำเพื่อลูกหลานของเราผู้จะเดินตามรอยเท้าของเราต่อไป การจะปรับ ภูมิอากาศของโลก เป็นเรื่องระยะยาว แล้วก็เป็นเรื่องที่กระทบกว้างแล้วก็ถ้าเปลี่ยนได้ก็จะส่งผลที่ยั่งยืน การสร้างเสริมสุขภาพ ที่สส.สนับสนุนอยู่ทำนองเดียวกันครับ อย่างที่บอกตอนต้นงานอย่างสส.เองเราไม่ได้เป็นการบำบัดทุกข์ชั่วขณะ นะครับไม่ได้แก้ปัญหาฉุกเฉินข้างหน้าเท่านั้นเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต สังคมสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้สุขภาพของผู้คนในวงกว้าง ดีขึ้นหรือเลวลงนะครับฉะนั้นงานของนั้นเองเนี่ยในอัตลักษณ์ของวิธีทำงานสสเองเนี่ยที่เราจะทำงานเชิงรุกออกไปนะครับไม่ใช่ รอแกรน คนที่มีปัญหาแล้วส่งโครงการมานะครับเราจะวิเคราะห์ปัญหาที่จะต้องเข้าไปเผชิญและก็ รวบรวมพลังภาคีนะครับที่จะหานวัตกรรมใหม่ๆแล้วสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน นะครับเปลี่ยนแปลงที่ต้นน้ำของสาเหตุของสุขภาพเหล่านั้นนะครับ ฉะนั้น ผมคิดว่า อีก10 ปีข้างหน้าเมื่อสิ้นทศวรรษที่3ถ้าเรามองย้อนกลับมาในวันนี้ และก็มองย้อนไป20 ปีก่อนหน้านั้น ผมเชื่อว่าและก็เชื่อว่าชาวสสส.ทุกคนจะเชื่อเหมือนกันว่า เราได้ร่วมกันสร้าง โลกที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของเรา โลกที่ลูกหลานของเราจะมีวิถีชีวิตมีสังคมสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ